สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยแฟนคลับของน้องน่าจะทราบกันดีนะครับว่าเป็นเสื้อของใครนะครับก็เป็นเสื้อของน้องเนยการธีราวัชร ทัศนกุลนะครับสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง BNK โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับก็ ต้องบอกว่าไม่ได้ทำคลิปไม่ได้พูดถึงน้องเนย มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับถ้าเป็นตอนเดี่ยวๆน้องเนยนี่น่าจะ ตั้งแต่วันเกิดน้องเมื่อเดือนเมษาเลยนะครับแล้วก็ เมื่อไม่นานมานี้ก็น้องเนยก็มีผลงานใหม่ที่ ทำร่วมกับโปรเจกต์ชลาลายนะครับก็แก๊งของน้องนั่นแหละก็คือเพลงคิมิวะเมโลดี้ที่ นำมา rearrange ใหม่อีกครั้งเป็นเวอร์ชั่นที่น้องร้องเดี่ยวนะครับก็ต้องบอกว่า ว้าวฟังแล้วแบบเฮ้ยชอบชอบนะครับชอบมากๆเลยก็ ถ้า ให้บอกว่าเพลงไหนใน สี่สิบแปด กรุ๊ป สี่สิบแปด กรุ๊ปเลยนะครับที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพลงคิมิวะเมโลดี้นี่เป็นเพลงที่อยู่ในอันดับ ต้นๆเลยนะครับเพราะว่าโอ้โห ผมดูในเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นนะมันแบบดนตรีอะไรอลังการมากเลยตอนนั้นยังยังไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่า โอ้ดนตรีอลังมากแล้วก็ member ก็จัดเต็มชุดก็สวยนะครับเป็นเพลงที่ฉลอง สิบปีของวง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ด้วยนะครับก็มีการเชิญ member ที่ grad ออกไปแล้วมาร่วม เอ็ม วี ด้วยก็อลังการงานสร้างมากๆนะครับ ตอนดูตอน นั้นก็แอบนึกนะว่า เออถ้าเป็นฝั่งไทยเนี่ยใครจะ เป็น center เพลงนี้ดีนะครับคือผมดูเพลงต้นฉบับเนี่ยก็ช่วงที่ตามวง BNK โฟร์ตี้เอท ใหม่ๆนะครับก็ คิดว่าเอ้ยถ้ามันเป็น เวอร์ชั่นไทยเวอร์ชัน BNK โฟร์ตี้เอท เนี่ยก็ จะเป็นใครดีนะก็แอบคิดในใจว่าเออน้องเนยก็ดูเหมาะสมนะเพราะว่าเพลงมันดูอ่อนหวานนุ่มนวลละมุนละไมมากเลยแล้วก็ มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับสุดท้ายน้องเนยก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารจากคุณครูให้เป็น center ในเพลงนี้นะครับแล้วก็ น้องเนยก็ทำหน้าที่ ได้ดีมากๆนะครับทำหน้าที่เพลงนี้จริงๆเพลงนี้ดังมากๆนะครับ ทำในเวอร์ชั่นไทยก็ไพเราะสุดๆเลยนะครับแล้วก็ถือเป็น center เป็น member คนที่สองของวงที่ได้เป็น center ถึงสองครั้งนะครับ ต่อจากน้องมิวสิกนี่ต้องบอกว่า ว้าว Amazing มากๆนะครับ แล้วเพลงมันก็ดีจริงๆนะครับ ถ้า ใครเคยไปฟังไปลองถอดรหัสเนื้อไทยที่ครูเอแต่งดูครับ จะรู้เลยว่าเฮ้ยความหมายของเพลงนี้เนี่ย มันมันความหมายลึกซึ้งมากๆนะครับ แอบเศร้าๆหน่อยๆด้วยเหมือนกับว่า เราอยู่เฉยๆเราก็นึกถึงเพลงนี้ขึ้นมา นึกถึงช่วงเวลาเก่าๆขึ้นมาจนต้องทำ เป็นเมโลดี้ออกมาเนี่ยมันโอ้โห เศร้าจี๊ดๆเลยนะครับ ฟังแบบหมู่มวลเยอะแยะมากมายเนี่ยอาจจะ อาจจะเดาไม่ถูก อาจจะมัวแต่เคลิ้มกับความสวยความน่ารักของน้องๆกันไปนะครับ แต่ว่าถ้าไปฟังนั่งถอดรหัส แต่ละตัวอักษรที่ครูเอ๊ะแต่งไปฟังเวอร์ชั่นที่ครูเอ๊ะร้องเดี่ยวใน ในแฟนเพจ Facebook เขาเรียกอะไรนะ YouTube ช่องของครูเอ๊ะนะครับ ก็จะแบบ ว้าว เพลงนี้เนื้อหากินใจสุดๆนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย พอหลังจากคิมิวะเมโลดี้เป็นต้นมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่า น้องเนยอาจจะดูจางๆหายๆไปบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้ ได้รับโอกาสเป็น center เพลงหลักอีกเลย อะไรก็แล้วแต่ ซึ่ง น้องก็ยังแอบคิดอยู่นะครับว่า อยากจะกลับมาเฉิดฉาย แบบเดี่ยวๆ มาสร้างความสุขให้แฟนคลับอีกครั้งนะครับบวกกับโอสถานการณ์ของวงมันก็เจอพิษไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าไป มันก็ทำให้ ออกงานออกอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ จนกระทั่งมีโปรเจกต์ชลาลัยนี้ขึ้นมานะครับ และเพลงคิมิวะ เมโลดี้ก็ถูกฮัมขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ก็ ผมได้ฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โหน้องเนยร้องเพลงนี้ได้เพราะจริงๆนะครับ ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันว่าน้องเนยจะทำผลงานออกมาได้ดีขนาดนี้น้องร้องเดี่ยวได้ดีมากจริงๆนะครับละมุนละไมลึกซึ้งมากๆนะครับแต่ละเพลงฟังคือฟังไปทั้งเพลงเนี่ยมันจะทำให้เราหวนนึกถึง ความหลังของน้องเนยเลยนะครับ นึกถึงตั้งแต่สมัย น้องแอบคุณพ่อคุณแม่มา ส่งใบสมัครมาออดิชั่น แล้วก็ต้องแอบร้องแอบเต้นคนเดียวอยู่ในห้องนอนนะครับ แล้วก็โอ้โห จนบางทีเนี่ยมัน พอพอผ่านเข้าวงมาได้แล้วก็ต้องซ้อมในระบบหนักมากจนที บางทีมันเหนื่อยจนแทบจะขาดใจนะครับ แทบจะท้อแทบจะไม่ไหวเอาเลย แต่น้องก็สู้นะครับ แล้วก็ นึกถึงวันที่ น้อง ได้เป็น center ครั้งแรกนะครับ เพลงโชนิจิวันที่น้องบอกว่าน้อง ไม่ชอบความผิดหวัง น้องรู้สึกมันเหมือนอยู่บนเหวเวลาที่ อ่าไม่ถูกคัดเลือกนะครับเพราะว่าน้อง ซิงเกิลหนึ่งน้องได้เป็นอยู่แถวหน้าซิงเกิลสองน้องตกลงไปเนี่ยน้องก็รู้สึกว่ามันเหมือนอยู่บนเหวลึกๆนะครับต้องกลับขึ้นมาให้ได้แล้วก็โชนิจิก็ ทำให้น้องกลับขึ้นมาได้ต่อเนื่องมาคีมะคีมิวะเมโลดี้นะครับก็ เป็นเพลงที่โอ้น้องเนยสวยซึ้งละมุนละไมมากนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีผลงานเด่นๆอีกมากมายนะครับติดเซบสึก็ติดมาเรื่อยๆมีไม่ติดอยู่ครั้งเดียวก็ตอนงาน เพลงวาโดตะพีเพิลที่มันใช้วิธีเป่ายิงฉุบกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นเรื่องดวงแล้วก็ น้องก็โชว์ความสามารถพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าน้องร้องเพลงก็ดีเต้นก็เก่งนะครับ ไม่งั้นบริษัท Universal Music ก็คงไม่เลือกน้องไปเป็นอยู่ในวงไลล่าจริงไหมครับนอกจากนั้นแล้วมันก็จะมีภาพความหลังต่างๆเรื่องของ ความออดอ้อนความกวนความขี้เล่นของน้อง ใน theater ในตู้ปลาอะไรต่างๆนะครับจนหลายคนก็บอกว่าน่ารักกว่าเนยก็นางฟ้าแล้วอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ คำพูดติดปากของน้องที่ทุกคนได้ยินบ่อยๆเวลาน้องเขินก็จะพูดว่าซึ่งมัน น้องเนยคนเดียวเท่านั้นนะครับที่พูดประโยคนี้แล้วมัน มันได้อารมณ์มากจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่า ภาพความหลังมันมาเต็มไปหมดเลยจากการฟังเพลงคิมิวะเมโลดี้เวอร์ชันที่น้องเนยร้องเดี่ยวแบบนี้นะครับก็ ชื่นชมน้องเนยมากๆนะครับที่ทำให้ท่วงทำนอง ของชีวิตของน้องเนยเนี่ยมัน มันประทับใจผู้คนได้มากมายจริงๆนะครับน้องเอ่อทำตัวได้ดีมากประพฤติตัวในเป็นไอดอลที่ดีมาตลอดนะครับเรื่องของฝีไม้ลายมือก็ เป็นที่ยอมรับนะครับเรื่องร้านร้องการเต้นตอนนี้ยอมรับแล้วเรื่องลายการเต้นก็สวยงามจนอิซึตะรินะยอมรับแล้วหรือว่า เรื่องของ การประพฤติตัวการปฏิบัติตัวก็เป็น member ที่ไม่เคยทำตัวเหลวไหลไม่เคยถูกลงโทษมาก่อนนะครับนอกจากนั้นนั้นแล้วน้องก็ยังรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายอย่าง เต็มที่มาเสมอนะครับไม่เคยเกี่ยงงานไม่เคยปฏิเสธงานไม่เคย ทำตัวเหลวไหลนะครับก็ ชื่นชมในตัวของน้องเนยมากๆนะครับเด็กคนนี้เนี่ย ผมมั่นใจว่า ไม่ว่าน้องจะไปอยู่ตรงไหนบนโลกใบนี้จะอยู่ในวงต่อหรือหมดสัญญาแล้วไม่ต่อสัญญาไปทำอะไรอย่างอื่น น้องก็จะเฉิดฉายจะเป็นท่วงทำนองที่ดี ของใครหลายๆคนที่ได้รู้จักได้ประสบพบเจอน้องอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องเนยเสมอนะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ